สวัสดีปีใหม่ค่ะ หลังจากที่เราให้คีโมเข็ม 2 ก็ผ่านมาได้ 4 วันแล้วนะคะสำหรับอาการข้างเคียงนะคะ เข็มนี้ก็มีมาเรื่อยๆค่ะ อย่างเช่นนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเบื่ออาหารค่ะ กินอะไรเนี่ยไม่ค่อยรู้รสนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคลื่นไส้อาเจียน แล้วก็ปวดกระดูกมากๆเลยค่ะ แต่ก็จะเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ อย่างเช่นถ้าปวดกระดูกเนี่ยส่วนมากก็จะปวดตอนกลางคืนค่ะคลื่นไส้อาเจียนเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นช่วงเช้าค่ะ แต่คุณหมอก็ให้ยาแก้คลื่นไส้อาเจียนมาด้วยนะคะ เหมือนรู้เลยค่ะว่าเราต้องเจออาการนี้นะคะพออาการเริ่มดีขึ้นนะคะ ดาวก็มาดูแลต้นไม้เหมือนเดิมค่ะ ไม่อยากอยู่ว่างๆนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราสังเกตเห็นต้นไม้ของดาวนะคะรดน้ำไปเช้านะ วันสองวันก็เริ่มแห้งอีกแล้ว เพราะว่าอากาศเนี่ยมันเริ่มที่จะร้อนแรงแล้วค่ะจะมาทำการช่วยพริกนะคะ
วันนี้เราก็เลย
แล้วก็ผักต่างๆที่เราปลูกไว้ในอ่างปูนแบบนี้ค่ะ วิธีนี้เนี่ยเราไม่ต้องรดน้ำบ่อยและยังช่วยเพิ่มออกซิเจนให้กับดินสามารถเป็นคลังปุ๋ยและอาหารให้กับต้นพืชของเราด้วยนะคะ
ด้วยค่ะ
เดี๋ยวตามไปดูวิธีกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ไปหาขวดมาค่ะ พอได้ขวดมาเรียบร้อยเราก็จะไปเจาะรูด้านข้างแบบนี้นะคะ รอบๆเลยค่ะ แต่ส่วนก้นขวดนะคะ เราจะไม่ได้เจาะค่ะ เพราะเราต้องการให้น้ำของเรานะออกด้านข้างนะคะ และต้นไม้ของเราเนี่ยก็ไม่ได้เป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ที่มีรากแก้วนะคะ เพราะฉะนั้นดาวก็จะเอาแบบว่าเจาะด้านข้างพอค่ะ ก็ดูต้นไม้ของเรานะคะ ถ้าเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่มีรากแก้วเราก็เจาะที่ก้นขวดด้วยค่ะ หลังจากที่เจาะข้างขวดเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ดาวก็จะตัดด้านบนของขวดให้เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ทีนี้เราก็จะได้ขวดเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ และนี่ก็เป็นเป้าหมายนะคะ ที่เราจะมาทำคลังน้ำคลังอาหารให้กับต้นไม้ของเราค่ะ เป็นต้นพริกนะคะ เราปลูกพริกไว้ในรองแบบนี้นะคะ 4 ต้นค่ะ และทีนี้เราจะทำการขุดนะคะ โดยเราจะขุดที่ตรงกลางเลยนะคะ ระหว่างพริก 3-4 ต้นตรงนี้เลยนะคะ เวลาทำคลังอาหารเนี่ยเราก็ทำช่วงที่พริกกำลังเล็กๆเนี่ยเหมาะมากเลยนะคะ เพราะว่าถ้าพริกเนี่ยเขาต้นโตแล้วรากอาจจะมาถึงตรงกลางตรงนี้นะคะ แต่พริกที่เราปลูกเนี่ยก็คือเราเพิ่งปลูกไปเมื่อประมาณสัก 5-6 วันเองนะคะ คือรากเนี่ยยังไม่มาถึงตรงกลางตรงนี้แน่นอนค่ะ เวลาเราขุดแบบนี้นะคะ รากพริกก็คือจะไม่ขาดค่ะ เพราะว่าเราอยู่ห่างนะ แต่ถ้าต้นพริกใหญ่แล้วเนี่ย เราขุดแบบนี้อาจจะกระทบกระเทือนนะคะ รากพริกทำให้รากพริกขาด แล้วก็ต้นพริกอาจจะใบหงิกใบงอได้นะ เวลาขุดนะคะ เราก็จะขุดให้ลึกเพื่อที่จะฝังขวดให้มิดลงไปได้เลยนะคะ เวลาเราฝังขวดได้ลึกเท่าไหร่เนี่ย น้ำที่เราใส่ลงไปก็จะซึมลงสู่ชั้นใต้ดินได้มากค่ะ ยิ่งซึมลงสู่ชั้นใต้ดินได้มากนะคะ ดินก็จะมีความชื้นอยู่นานค่ะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องรดน้ำบ่อยเลยนะคะ หรือว่าถ้าจะให้ดีนะคะ ก็ฝังขวดไปพร้อมกับตอนที่เราปลูกต้นไม้เลย ก็จะดีมากๆเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องมาขุดและรากของต้นไม้เนี่ยจะได้ไม่ต้องกระทบกระเทือนบ่อยๆด้วยค่ะ
บ่อย
ยิ่งช่วงนี้นะคะ อากาศแล้งแล้วก็แห้งมากๆเลยค่ะ เรารดน้ำที่ผิวดินนะคะ แป๊บเดียวเนี่ยน้ำก็แห้ง แค่วัน2วันต้นไม้ก็เหี่ยวแล้ว แต่วิธีนี้ก็คือจะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยสดชื่นอยู่นานค่ะ เพราะน้ำเนี่ยอยู่ใต้ผิวดินนะคะทำให้มีความชื้นอยู่นานค่ะ
มี
อันนี้เราก็ขุดจนได้ที่เรียบร้อยนะคะ เราก็ฝังขวดของเราลงไปเลยค่ะ ให้ขวดเนี่ยโผล่ขึ้นมาแค่นิดเดียวก็พอนะคะ ข้อดีของการฝังขวดที่เราเจาะรูลงไปแบบนี้นะคะ นอกจากจะช่วยรดน้ำให้ลึกถึงชั้นใต้ดินแล้วเนี่ยก็ยังช่วยเพิ่มออกซิเจนให้กับดินด้วยค่ะ เพราะว่าทำให้ออกซิเจนนะคะ เข้าลึกถึงชั้นใต้ดินทำให้ดินเนี่ยไม่แน่นนะคะแล้วก็การเกิดเชื้อราได้ดีระดับหนึ่งค่ะ
ป้องกัน
แล้วก็ยังสามารถที่จะเติมหรือให้อาหารหรือปุ๋ยได้ทางนี้ด้วยนะคะพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ทดลองเลยค่ะ เอาน้ำใส่ลงไปเลยนะคะ วิธีนี้เนี่ยน้ำก็จะถึงรากของต้นไม้ได้ทันทีเลยค่ะ เราอาจจะใส่พวกสารอาหารธาตุอาหารจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือว่าน้ำหมักต่างๆลงไปในนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าเรามีเศษอาหารค่ะ อย่างวันนี้เราก็มีเปลือกแก้วมังกรนะคะ เราก็เอามาใส่เพื่อเป็นการเพิ่มปุ๋ยเพิ่มธาตุอาหารให้กับต้นไม้ของเราค่ะ พอเศษผลไม้นะคะ หรือว่าเศษอาหารต่างๆเนี่ยย่อยสลายก็จะกลายเป็นปุ๋ยให้กับดินค่ะ และต้นไม้ของเราก็จะนำไปใช้ทำให้ต้นไม้ของเรางามโดยที่เราไม่ต้องใส่ปุ๋ยบ่อยๆด้วยนะคะ เวลารดน้ำเนี่ยก็รดได้ตามปกติแบบนี้เลยค่ะ น้ำจะค่อยๆซึมลงไปด้านล่างนะคะ จะเห็นว่าด้านบนเนี่ยดินออกจะขาวๆเลยนะคะ แต่ว่าด้านล่างขอบอกเลยว่าต้นไม้เนี่ยไม่มีเหี่ยวแน่นอนค่ะ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยน้ำซึมอยู่ตลอดนะคะ หลังจากที่รดน้ำใส่ปุ๋ยลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็หาอะไรปิดสักหน่อยค่ะ เผื่อมีตัวอะไรตกลงไปนะคะ และนี่ก็เป็นวิธีง่ายๆที่เรามาแชร์กันสำหรับช่วงนี้ก็ลองเอาไปทำตามกันดูได้นะคะ สวัสดีค่ะ